เอาไอ้ถ่ายตูดอยู่ ฝรั่งช่วยหาหน่อไม้ด้วยจ้ะพี่น้อง ช่วยกันทำมาหากินจ้ะพี่น้อง ฝรั่งฝรั่ง พูดนะ หาเป็นตัวล่ะเคลียร์พุดพุดอยู่ พุ่น
No deep.
ฮะ
I don't know deep enough. No deep enough.
That's okay. นี่ two you broken here darling you broken you broken grow no take เออ can take
No.
นี่ bring two
No.
No you let me นี่ bring two ถุง ไผ
How I take?
ถุงไผถุงมันเด้อพี่น้อง เอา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  careful careful
Bug.
หาแมลงไปให้ลูก อยู่เฮือนน้ำลูกนก พี่น้อง ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งตัดหน่อไม้ หาเป็นดิ ช่วยกันทำมาหากินพี่น้องคุณน่ะ โอ้โห <laughs> หนาขมั่ม โชว์พี่น้องเนี่ย โชว์พี่น้องพี่ได้ได้ได้ Go downstairs darling มึงในพี่น้องพี่ Big darling เยี่ยเฮีย นี่ พุ่น พุ่นบุอืดเด้อจ้ะ นี่นี่แม่นเบิดสาบลาบ เนี่ยจ้ะ
You come up here, look, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yeah. See?
ปัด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  มึงในพี่น้องพี่ ตุมุติมิตุมุติมิพี่ มึงนี่จ้ะ หลายคักพี่ พี่ ถ้าเคลียร์ใบไผ่แห้งสีคักเด้อจ้ะบ่เคลียร์มันหลายโพด พุ่น เฮ็ดเป็นสับหลาบอยู่จ้ะพี่ ปลายแหลมๆนะแม่นเบิดเด้อจ้ะ พุ่น พุ่นพี่น้องแม่นเบิด พุ่น มึงนี่จ้ะ พี่ นี่นี่ นี่ หลายคักพี่น้อง ฝรั่งฝรั่งไปเก็บทางพุ่น ฝรั่งไปเก็บทางพุ่น ก็สิถ่ายบ่ได้ ถ่ายบ่ได้เฮาก็สิเก็บ โอ้ย อ่อนซ้อนนำมาจ้ะ พี่ เฮ็ดจั่งใดยังให้ฝรั่ง เดี๋ยวก็สิบอกฝรั่งมา ข้อยก็อยากเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็สิบอกฝรั่งมาตัดทางพี่ เป็นจั่งใด หมานบ่ หึ หมานบ่ นู่น บิง a lot darling. โอ้ฝรั่งพี่น้องพี่น้อง ฝรั่งหาหน่อไม้ ผู้ใดบ่เคยเห็นฝรั่งหาหน่อไม้ก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะ พี่
Fresh, darling. No freezer.
พี่น้องพี่ นี่นี่นี่ฝรั่งนี่หน่อใหญ่หนึ่ง
Oy.
เมื่อยแล้วบ่ You can break ปะ มันหลายคักหลายแน่พี่น้องก็สิเอานำบ่เบิดดอก เอาซ้ำพอกิน กับเขาเจ้าสั่งเนาะจ้ะ โอ้โอ้โอ้ฝรั่งหมุน ฝรั่งหมุนป่าหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย ฝรั่งหมุนป่าเนาะ
Oi.
พุ่นพุ่น บ่ได้ย่างลงไปนำเลยจ้ะ พี่พุ่นเพิ่นโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเมื่อไกลนึง โตสูงเนาะจ้ะเพิ่นนั่งบ่ได้เพิ่นปวดขาพี่น้อง เอามีดจิ้ม พี่น้องเอ้ย เอามีดจิ้ม ปุ่นได้สี่หาหนอโอ้
Bing, I hurry go home.
เย่เย่นี่หกหนอพี่น้อง
Okay?
หกหนอ เจ็ดแปดพุ่นน่ะ เพิ่นสิไปเล่นกอล์ฟเนาะจ้ะเพิ่นฟ้าวมาซอยเพิ่นบอกให้ฟ้าวๆไปเล่นกอล์ฟกับอ้ายเพิ่น แปดหนอ darling แปดหนอ โอเค ฝรั่งหมุนผ่านมา โอ้ยพี่น้อง โอ้ฝรั่งได้เมียลาวจังซี่ล่ะพี่น้อง ต้องทำมาหากินพี่ เมียอยากกินหน่อไม้เนาะ
Okay, go home.
เมื่อยแล้ว
Yep.
เอาละ
One.
One, two, three, and here a lot. เก็บคนละกระเป๋าด้วยจ้ะพี่น้องขึ้นบักหลายหนึ่งพุ่นน่ะเฮ็ดตุมูติมีอยู่จ้ะพี่ พี่แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่โอ้ยเก็บบ่หวาดบ่หวั่นดอกจ้ะเฮาก็เอาไปแค่อันส่งให้เขาเจ้าฝรั่งคนละกระเป๋ากับฝรั่ง
Where you see three, darling? Huh? Where's some, darling? One, two, but no three.
สาม you see สาม
Where?
Behind you, darling, behind.
No see.
พี่น้องมาหอดบ้านละจ้าได้ประมาณนี้จ้าพี่น้องมึงเนี่ยได้บักหลายหนึ่งจ้ะก็จะไปฝากหมู่ฝากพวกเนาะจ้ะโอ้ยอันซ้อนนำบ่จ้ะพี่น้องเข้าฤดูกาลหน่อไม้แล้วเนาะจ้ะนี่โอ้ยสดๆเนาะจ้ะผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อจ้ะเด้อป่าบ่ไกลใกล้บ้านจ้ะรอบนี้รอบก่อนมันหน่อใหญ่เนาะจ้ะอันนี้รอบพอดี พอดีกินพอดีอันนี้ออนซ่อนน้ำบ่มึงเนี่ยพี่น้องมีแต่แบบโอตัวโอตัวหน่อไม้นิวซีแลนด์มันบ่ขมจ้ะมันจืดเฮากินสดก็ได้บางทีพี่นิดก็สิเอาไปฝากหมู่ฝากพวกเนาะจ้ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวอีสานพาแซ่บหน่อยเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย